Beartai Weekly Podcast ข่าวไอทีกับอรกวาง เริ่มต้นวันนี้ไปดูข่าวใหญ่ในวงการ ไอ ที กันก่อนนะคะ นั่นคือ NVIDIA ค่ะ เขาประกาศปิดดีลการซื้อ ARM จาก SoftBank แล้วด้วยมูลค่าที่สูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทค่ะ NVIDIA บริษัทผู้ผลิต จี พี ยู หรือการ์ดจอรายใหญ่ของโลก เขาออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าได้ทำการเข้าซื้อ ARM ด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ซึ่งทาง NVIDIA ได้เล็งเห็นถึงความสามารถในการนำ ARM ไปพัฒนาชิปประมวลผลด้าน เอ ไอ ค่ะ ซึ่งคาดว่าจะกลายเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการคอมพิวเตอร์ในอนาคตเลย และ NVIDIA เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นค่ายอื่นนะคะ ถ้าจะต้องการเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์เพื่อไปพัฒนาชิปเซต ARM ของตัวเองแต่อย่างใดค่ะ ก็ไม่รู้ว่าทาง NVIDIA เนี่ยเขาจะนำ ARM ไปพัฒนาเป็นเทคโนโลยีเจ๋งๆอะไรให้เราได้เห็นกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยข่าวนี้ค่ะ พาไปดูข่าวนี้กันบ้างค่ะ ความเหมือนเป็นเหตุทางศุลกากรสหรัฐนะคะ เขาไปตรวจเจอหูฟัง Apple AirPods สองพัน กว่าชิ้น ซึ่งเขาคิดว่าเป็นของปลอมที่มาจากจีน สรุปแล้วเป็นของแท้แต่แค่แบรนด์อื่นค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สนามบิน เจ เอฟ เค ที่นิวยอร์กค่ะ โดยทางสนามบินได้ตรวจพบหูฟังที่คาดว่าจะเป็น Apple AirPods ปลอมถึง สองพัน ชิ้น ถ้ารวมมูลค่าเนี่ยก็กว่า สิบสอง ล้านบาทเลยนะคะ แต่พอทางสหรัฐเข้าไปตรวจก็พบว่าแท้จริงแล้วมันคือ OnePlus Buds ไม่ใช่ AirPods ปลอมแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งพอเรื่องนี้กลายเป็นข่าวออกมานะคะ OnePlus ทวีตทันทีเลยบอกเอาของคืนมาเลย แต่นี่น่าจะเป็นเรื่องขำๆกันนะคะ ข่าวต่อมาปะทะกันไม่เลิกสักทีนะคะ สหรัฐกับจีน ถึงแม้ว่า Microsoft เนี่ยเขาจะเล็งๆมาตั้งนานแล้วว่าเขาจะซื้อ TikTok แต่สรุปแล้วรัฐบาลจีนเขาไม่เห็นด้วยค่ะ เรื่องนี้ดูเหมือนไม่จบง่ายแล้วค่ะ เพราะตั้งแต่บริษัท ByteDance ซึ่งเป็นเจ้าของ TikTok ทั้งโลก ถูกสหรัฐบังคับให้ต้องขายธุรกิจ TikTok ในประเทศ โดยมีบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะที่เล็งไว้อยู่ก็คือ Microsoft Oracle Walmart สนใจเข้าซื้อกิจการ ถูกขีดเส้นตายเอาไว้วันนี้ล่ะค่ะ สิบห้า กันยายน แต่รัฐบาลจีนค่ะ ปรากฏว่าไม่เห็นด้วย ก็เลยเพิ่มข้อกำหนด เอ ไอ เข้าไปอยู่ในรายการผลิตภัณฑ์ควบคุมการส่งออก ทำให้ผู้ซื้อ TikTok ไปเนี่ยก็จะไม่ได้อัลกอริทึม เอ ไอ ไปด้วยนะคะ ซึ่งอัลกอริทึม เอ ไอ ใน TikTok เขาถูกใช้ในการจดจำเสียงพูดข้อความ แล้วใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดเรียงหรือเสนอคอนเทนต์ที่เหมาะสมสำหรับผู้ใช้งานแต่ละคน ก็เลยทำให้ดีลการซื้อขายนี้มีความยุ่งยากซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งการเข้าซื้อ TikTok เนี่ยถือว่าเป็นดีลใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะ รอติดตามแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้ไป เดี๋ยวแบไต๋คอยมาอัปเดตให้ฟังค่ะ จาก TikTok นะคะ เราข้ามไปดูหัวเว่ยกันบ้าง รายนี้ก็โดนหนักเหมือนกัน เพราะว่าล่าสุด ซัมซุงเขาออกมาประกาศหยุดส่งชิปเซ็ตให้แล้วตามคำสั่งของสหรัฐค่ะ ซึ่งคำสั่งนี้นะคะเป็นข้อห้ามให้บริษัทต่างประเทศที่ใช้เทคโนโลยีของสหรัฐทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ขายชิ้นส่วนให้กับหัวเว่ยค่ะ ยกเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากสหรัฐเท่านั้น ก่อนหน้านี้ทาง ที เอส เอ็ม ซี หรือ MediaTek เขาก็ได้ออกมาประกาศหยุดทำการค้ากับหัวเว่ยไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจริงๆ มาตรการล่าสุดของสหรัฐเนี่ยไม่ได้ทำร้ายแค่หัวเว่ยนะ แต่บริษัท supply chain อื่นๆ ก็โดนไปด้วยค่ะ ในเรื่องของยอดขายหายไปมหาศาลเลย เรียกว่ากระทบกันหมดเป็นลูกโซ่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าพี่ยักษ์ใหญ่สองคนนี้เขาจะหันหน้ามาคุยกันได้เมื่อไหร่นะคะ ระหว่างจีนกับสหรัฐ แต่ก็หวังว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี เพราะว่าผลกระทบที่ตามมาเยอะเหลือเกินค่ะ สุดท้ายพาไปดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะ เหวอหนักเลยค่ะ อีลอน มัสก์ลืมชื่อลูกคนล่าสุดของตัวเองระหว่างการให้สัมภาษณ์ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ อีลอน มัสก์ค่ะ เดินทางไปที่เยอรมนีเพื่อเยี่ยมชมโรงงานกิกะในเมืองเบอร์ลิน เขาได้ไปพบกับบรรดาสื่อมวลชนค่ะ นักข่าวเขาก็เลยถามถึงน้อง X Æ A สิบสอง ว่าเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าอีลอน มัสก์ตอบกลับไปว่าฮะ อะไรนะ เหมือนเขาจำไม่ได้ค่ะ นักข่าวก็เลยต้องถามซ้ำเดิมอีกนะคะ อีลอน มัสก์ถึงจะเข้าใจว่าอ๋อหมายถึงลูกชายของเขาเอง ก็เลยค่อยๆตอบมาว่าลูกชายของเขาแข็งแรงดีค่ะย้ำอีกทีนะคะ ชื่อลูกของอีลอน มัสก์อ่านว่า X Æ A สิบสอง ค่ะ มีใครสนใจจะไปตั้งชื่อลูกแบบนี้ไหมคะ แต่คงว่าไม่เอาดีกว่านะ ยากไป ติดตามพอดแคสต์ของแบไตได้ที่ SoundCloud Apple Podcast Spotify Google Podcast YouTube เพียงแค่ search คำว่าแบไต Podcast ค่ะ แบไต Weekly Podcast ข่าวไอทีกับอรกวาง